ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ ปรัชญากฎหมายธรรมชาติของพลาโต พลาโตเกิดในกรุงเอเธนภายในตระกูลชั้นสูง ระหว่างอายุ 21-28 ปี เขาได้ศึกษาเล่าเรียนปรัชญากับโสเครติส ศึกษาหาวิชาความรู้ อุทิศชีวิตตนเองเป็นปูชนียบุคคลตลอดชีวิตและไม่มีครอบครัว หากจะกล่าวไปแล้วนั้น ปรัชญากรีกล้วนแต่เป็นการส่งเสริมเร่งเร้า เพิ่มพูนความรุ่งโรจน์ของผลงานของพลาโตทั้งสิ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านหลักเกณฑ์การปกครอง นอกจากนั้นเขายังเป็นผู้ก่อตั้งสำนักอะคาเดมีซึ่งเป็นสำนักปรัชญาแห่งแรกของโลกด้วย แนวคิดทางด้านปรัชญากฎหมายธรรมชาติที่น่าสนใจของพลาโต มีดังนี้คือ การยืนยันเรื่องโลกแห่งแบบของโสเครติส พลาโตเสนอทฤษฎีความรู้สนับสนุนแนวคิดทางจริยธรรมของโสเครติส โดยอธิบายว่าโลกแบ่งออกเป็นโลกแห่งตัวตนหรือโลกแห่งผัสสะ กับโลกแห่งแบบหรือโลกแห่งอุดมคติ โลกแห่งอุดมคติเป็นโลกแห่งความเป็นจริง ส่วนโลกแห่งตัวตนเป็นโลกแห่งมายา โดยพลาโตเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ปรากฏเป็นจริงที่เราเห็นอยู่เป็นตัวเป็นตน ที่เรียกว่าเอมไพเรียนั้นเป็นสิ่งที่จะนำมาศึกษาหาความรู้อย่างจริงแท้ไม่ได้ เนื่องจากเอมไพเรียนั้นไม่แท้ ไม่เที่ยงแท้ยั่งยืน การจะศึกษาหาความจริงแท้นั้นจำเป็นจะต้องศึกษาจากทางความคิดหรือไอเดีย ซึ่งเป็นสิ่งที่จริงแท้ยั่งยืนไม่เปลี่ยนแปลง อันดำรงคงอยู่ในอุดมคติ เป็นต้นว่ารูปทรงสามเหลี่ยมนั้น ความมีสามมุมสามด้านของมันเป็นไอเดีย เป็นรูปแบบในอุดมคติที่ปรากฏขึ้นในความคิด ส่วนสามเหลี่ยมแต่ละวงนั้น ไม่ว่าจะประดิษฐ์ขึ้นมาอย่างไร ถือเป็นเอมไพเรีย หรือโลกแห่งวัตถุ ซึ่งไม่จีรังยั่งยืนแต่อย่างใด ทั้งนี้พลาโตเชื่อว่าจิตใจของมนุษย์มีลักษณะส่วนหนึ่งเป็นความคิดหรือจิตวิญญาณ ไอเดียนั้นจึงสามารถที่จะเข้าถึงโลกแห่งไอเดียอันจริงแท้ได้ โดยการเข้าถึงโลกแห่งไอเดียอันจริงแท้ซึ่งดำรงอยู่เหนือและแยกออกจากตัวตนของโลกแห่งตัวตน เอ็มไพเรียนั้นเราสามารถเข้าถึงได้ด้วยการใช้ความคิดสติปัญญาไตร่ตรองจนรู้แน่แก่ใจ เพราะถือว่าปัญญาอันเกิดมีขึ้นจากจิตใจมนุษย์นั้นเป็นส่วนหนึ่งของโลกแห่งไอเดียด้วย เช่นการมีประสบการณ์เกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมและเรียกสิ่งนั้นว่าสามเหลี่ยม เป็นความรู้ทางข้อเท็จจริงยกระดับเป็นความรู้ทั่วไปด้วยการนิยาม เช่น สิ่งที่เป็นสามเหลี่ยมต้องมีสามด้านและสามมุม ยกระดับเป็นความรู้ที่เป็นศาสตร์ เช่น มูลบท เรขาคณิตของยูคลิดและปีทาโกรัส และยกระดับสู่ความรู้ที่ไม่ต้องอาศัยประสบการณ์และเข้าสู่แบบความเป็นสามเหลี่ยมได้ในที่สุด โดยความจริงแท้ ในโลกของไอเดียตามทัศนะของพลาโตนั้นดำรงอยู่ในโลกของปัญญาเท่านั้น พลาโตจึงมีข้อสรุปว่ากฎหมายธรรมชาติเป็นไอเดียหรือแบบ อันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงที่ใช้เป็นบรรทัดฐานต่อกฎหมายบ้านเมือง โดยกฎหมายของรัฐที่ตราขึ้นต้องสอดคล้องกับ แบบแห่งกฎหมายธรรมชาติ มิฉะนั้นไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นกฎหมาย ทฤษฎีราชันนักปราชญ์ในวรรณกรรมเรื่อง รีพับลิก วรรณกรรมเล่มเอกของพลาโตคือวรรณกรรมเรื่องรีพับลิก ได้มีการบรรยายถึงรัฐในอุดมคติ ซึ่งเน้นการให้ความสำคัญอย่างสูงสุดต่อสติปัญญาของผู้บริหารรัฐ หรือราชันนักปราชญ์ ในวรรณกรรมเล่มดังกล่าวเริ่มต้นจากพิเคราะห์ถึงธรรมชาติของมนุษย์ ซึ่งแยกออกได้เป็นสองส่วน คือส่วนที่เป็นรูปธรรม เอมไพรี อันได้แก่ส่วนที่เป็นร่างกาย และส่วนที่เป็นนามธรรม ซึ่งหมายถึง วิญญาณหรือจิตใจของมนุษย์ ที่อยู่ในโลกของไอเดีย แต่เนื่องจากจิตของมนุษย์นั้นยังผูกติดกับร่างกายที่เป็นวัตถุ ทำให้จิตของมนุษย์ไม่ใช่ไอเดียเลยซะทีเดียว แต่พลาโตแบ่งภาคของจิตมนุษย์ ที่ถือว่าใกล้ชิดกับไอเดียที่สุด เรียกว่าเป็นส่วนของจิตที่เป็นธรรมะหรือปัญญา แสดงออกด้วยคุณธรรมที่เป็นปัญญาและความเฉลียวฉลาด ภาคที่สองเป็นส่วนที่เป็นเจตนาหรือวิญญาณ แสดงออกด้วยคุณธรรมที่เป็นความกล้าหาญ ภาคที่สามเป็นส่วนที่ห่างจากไอเดียมากที่สุด คือความต้องการหรือตัณหา แสดงออกด้วยคุณธรรมที่เป็นความพอเหมาะพอดี โดยคุณธรรมทั้ง3ด้านทั้งความเฉลียวฉลาดความกล้าหาญ และความพอเหมาะพอดีนี้ ต่างอยู่ในสภาพผสมผสานเป็นความเที่ยงธรรมขั้นสุดยอด หรือเป็นอุดมการณ์ขั้นสุดยอด แต่อย่างไรก็ตามมนุษย์แต่ละคนจะมีจิตใจทั้ง3ด้านนี้ผสมปนเปกันและขีดจำกัดในด้านความฉลาดความกล้าหาญความพอเหมาะพอดีของแต่ละคนนั้นมีลักษณะไม่เท่ากัน การร่วมชุมนุมรวมตัวในชีวิตบ้านเมืองจึงถือว่าเป็นการเอาจุดเด่นของคนอื่นมาลบจุดด้อยของตนเอง ในวรรณกรรมเล่ม Republic พลาโตมีความเชื่อมั่นอย่างลึกซึ้งว่า มนุษย์นั้นมีความไม่เท่าเทียมกันในธรรมชาติจากการบงการของพระเจ้าเราจึงได้จัดแบ่งคนไว้ตามลักษณะเฉพาะของธรรมชาติของแต่ละบุคคล โดยยอมรับความชอบธรรมเรื่องชนชั้นในสังคมและเชื่อว่ามีบุคคลบางคนหรือบางชนชั้นที่ทรงภูมิปัญญาเท่านั้นที่สมควรเป็นผู้ปกครองส่วนชนชั้นอื่น ระดับล่างลงไปก็ต้องดำเนินบทบาทตามชนชั้นของตนอย่างเคร่งครัด การจัดแบ่งชนชั้นของคนในสังคมของพลาโตเรียงจากล่างสู่บนมีดังนี้ 1. บุคคลทั่วไปหรือราษฎรเป็นชนชั้นที่ประกอบด้วยจิตใจภาคกิเลสตัณหามากเนื่องจากความจำเป็นในการตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานในความปลอดภัยในชีวิต และการมีปัจจัยสี่ จึงต้องมีชนชั้นชาวนาช่างฝีมือและพ่อค้าซึ่งประกอบด้วยความต้องการหรือตัณหาซึ่งโดยสภาพแล้วย่อมจะมุ่งแสวงหาทรัพย์สินและความมั่งคั่ง จึงต้องกำกับด้วยคุณธรรมคือความพอเหมาะพอดีประกอบด้วยข้อห้ามทั้งหลายเพื่อป้องกันไม่ให้ความโลภเกิดเป็นภัยต่อสังคมส่วนรวมโดยชนชั้นนี้ถือว่ามีจำนวนสมาชิกมากที่สุดในสังคมมีหน้าที่ประกอบการงานอาชีพเลี้ยงดูชนชั้นอื่นๆและทำหน้าที่ให้บริการแก่ชนชั้นต่างๆในสังคม 2. ทหารหรือข้าราชการเป็นชนชั้นที่ประกอบด้วยจิตใจภาควิญญาณมากที่สุด เนื่องจากการตั้งมั่นอยู่ในความสงบอย่างมีประสิทธิภาพต้องมีชนชั้นที่มีจิตใจเข้มแข็งได้แก่ทหารและข้าราชการซึ่งมีคุณธรรมประจำใจกำกับคือความกล้าหาญ โดยมีหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ความปลอดภัยของบ้านเมือง ทำหน้าที่ช่วยราชันนักปราชญ์ หรือ Philosopher King ให้สามารถปกครองบ้านเมืองได้อย่างราบรื่นอีกชั้นหนึ่ง นอกจากนั้นพลาโตยังเห็นว่าชนชั้นนี้ไม่ควรมีทรัพย์สินและครอบครัวเป็นของตนเองเพราะจะทำให้ คนเกิดมีความโลภโกรธหลงอยู่ในจิตใจ สามารถก่อความเสียหายให้รัฐได้ 3. ราชันนักปราชญ์ได้แก่ผู้ที่ประกอบด้วยจิตใจภาคสติปัญญามากที่สุด มีความรู้ความสามารถ มีสติปัญญา มีเหตุผลเหนือผู้อื่น ผ่านการศึกษาอบรมมาเป็นเวลานาน 20-30 ปี เมื่อมีอายุราว 50 ปี จึงควรให้มีอำนาจปกครองบุคคลในรัฐ นักปกครองนี้จะเป็นบุคคลเดียวหรือคณะบุคคลก็ได้ โดยต้องอยู่ร่วมกันโดยไม่มีครอบครัวและทรัพย์สิน หรือที่เรียกว่า Philosopher King หรือราชันนักปราชญ์นั่นเอง โดยราชันแห่งนักปราชญ์นั้นจะถูกกำกับด้วยปัญญาเท่านั้น ไม่ต้องมีกฎเกณฑ์ใดมาคอยควบคุม ในหนังสือเรื่อง Republic ของพลาโตนั้น พลาโตเห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่เปรียบเสมือนมืดบอดที่อยู่ภายในถ้ำ จนเห็นว่าความมืดบอดคือความสว่าง จำเพาะผู้ที่ได้รับการศึกษาสูงจนได้เป็นนักปราชญ์จึงอาจมองเห็นแสงสว่างอันแท้จริงภายนอกถ้ำได้ และบุคคลที่สามารถมองทะลุโลกทัศน์ อันหลอกลวงของโลกวัตถุ แล้วเห็นถึงความจริงของโลกของแบบได้หรือราชันแห่งนักปราชญ์จึงเป็นผู้เดียวที่สมควรเป็นผู้ปกครองนำสังคมไปสู่ความสงบสุขอันเป็นจุดมุ่งหมายของรัฐในอุดมคติอย่างแท้จริง โดยไม่จำเป็นต้องมีการวางระบบการปกครองที่ดี การแบ่งแยกหรือการคานอำนาจ หรือการจำกัดอำนาจของผู้ปกครองไว้รองรับเช่น ในกลไกตามรัฐธรรมนูญของรัชสมัยใหม่ พลาโตเห็นว่ากฎหมายและการปกครองในโลกแห่งผัสสะ เอ็มไพเรีย ต้องได้รับการสะสางและชักนำจากผู้มีสติปัญญาให้เข้าไปมีส่วนในโลกของแบบหรือโลกแห่งความยุติธรรมตามอุดมคติ โดยหลักการแล้ว รัฐในอุดมคติของพลาโตจึงเป็นรัฐที่ปกครองด้วยบุคคลซึ่งเชื่อว่าฉลาดหลักแหลมที่สุด ซึ่งจะเพียบพร้อมด้วยคุณธรรมตามมา มิใช่รัฐที่ปกครองด้วยกฎหมาย หรือด้วยหลักนิติธรรมแต่อย่างใด พลาโตไม่เลื่อมใสต่อกฎหมายหรือความสำคัญของกฎหมายที่มีต่อสังคม เนื่องจากเขาเห็นว่ากฎเกณฑ์ทางกฎหมายหรือหลักกฎหมายใดๆ เป็นเรื่องที่นามธรรมเกินไป รวมทั้งเป็นหลักการที่หยาบกระด้างเกินกว่าที่จะมาปรับใช้กับเรื่องความสัมพันธ์ในสังคมที่ละเอียดอ่อนซับซ้อนของมนุษย์ นอกจากนั้นพลาโตยังเห็นสมควรยกเลิกระบบกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน และระบบครอบครัวเพื่อนำไปสู่รัฐในอุดมคติดังกล่าวด้วย โดยเขาได้มุ่งเน้นถึงกรรมสิทธิ์รวมและการอบรม เลี้ยงดูบุตรโดยรัฐ ซึ่งในประเด็นนี้อาจเทียบได้ว่าเป็นการนำไปสู่แนวคิดแบบสังคมนิยมในที่สุด อย่างไรก็ตามในช่วงสุดท้ายของชีวิตพลาโต จากประสบการณ์อันขมขื่นมากมาย อันสืบเนื่องมาจากความพยายามที่จะสถาปนารัฐในอุดมคติขึ้นมาที่เมือง ไซราคูส ในวรรณกรรมลอหรือกฎหมายที่พลาโตได้เขียนไว้ในช่วงปลายของชีวิต พลาโตได้แสดงให้เห็นว่าการปกครองตามอุดมคติดังที่ปรากฏมโนทัศน์ในวรรณกรรมเรื่อง รีพับลิกนั้นอำนาจสูงสุดของรัฐอยู่ที่ราชันของนักปราชญ์อันเป็นผู้ปกครองประเทศ หากราชันนักปราชญ์ไม่มีคุณธรรม ประชาชนย่อมได้รับความเดือดร้อน ตลอดจนเขาได้ยอมรับว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะค้นหาราชันนักปราชญ์ที่ทรงภูมิปัญญาหรือฉลาดปราดเปรื่องอย่างไม่มีที่ติ มาปกครองรัฐในอุดมคติของเขาได้ พลาโตจึงได้ให้คำสอนไว้ใหม่ในวรรณกรรมยุคหลังของเขาว่า ในรัฐจะต้องมีหลักกฎหมายสูงสุดของรัฐ ทุกคนในรัฐต้องอยู่ภายใต้หลักกฎหมายดังกล่าว โดยรัฐที่ปกครองโดยกฎหมายเป็นหลักหรือนิติรัฐ นั้นเป็นทางเลือกประการที่สองที่จำเป็นต้องมีรองจากรัฐในอุดมคติที่ปกครองโดยราชันแห่งนักปราชญ์นั่นเอง โดยถือว่าดีกว่าการปกครองโดยทรราช โดยคณาธิปไตย โดยประชาธิปไตย และที่แย่ที่สุดคือการปกครองโดยอนาธิปไตย